วันนี้มีเรื่องอะไรมาคุยกัน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหนังเด็กครับ ใครชอบดูหนังเด็กและเกิดมาในยุค 80 90 เนี่ย ผมว่าเรามีประสบการณ์ในการดูหนังเด็กเหล่านั้นไม่ต่างกันครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพอเราเห็นหน้าหนังเนี่ย เมื่อก่อนเราไม่รู้หรอกครับ มันเรทอะไร มัน PG ไหม หรือว่ามันประมาณไหน แต่ว่าหน้าหนังเด็กเนี่ย มันก็ต้องหนังเด็กถูกไหมครับ เหมือนเราเห็น Home Alone อย่างเงี้ย เราก็ต้องรู้สึกว่า เออ นี่หนังคริสต์มาสทำให้เด็กดู แล้วดูหนังเหล่านี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็โรงภาพยนตร์ใช่ครับ แต่ว่าจำนวนหนึ่งเราก็จะเห็นเวลามันติดโปสเตอร์เอาไว้ในร้านเช่าวิดีโอ แล้วเราก็จะไปหยิบมาดู เพราะว่าเราเคยเห็นโปสเตอร์อันนี้อยู่ในโรงหนังแล้วตอนนั้นไม่ได้ดู หนังเด็กดูน่าจะสดใสไม่เป็นพิษเป็นภัย มีอะไรสนุกสนุกแฟนตาซีอะไรให้ได้ดูกัน มีอะไรเบาๆ หรือบางทีเราก็เห็นตัวอย่างโฆษณา แล้วมันบอกว่าเจอกันใน Big Cinema เราก็รอดูแหละครับ แต่กลับกลายเป็นว่าหนังเด็กในยุคประมาณ 80 90 หลายๆ เรื่องเนี่ย ตัวเนื้อหนังแท้ๆจริงๆแล้วหลายเรื่อง มีอะไรบางอย่างที่ ผมต้องบอกว่าบริบทเด็กปัจจุบันกับเด็กสมัยก่อนไม่เหมือนกันนะครับ เด็กปัจจุบันเห็นหนังเหล่านี้แล้วอาจจะรู้สึกว่าเออไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น แต่ในบริบทของเด็กยุค 80 90 ที่ตอนนั้นเด็กมากๆอยู่เนี่ย อยู่ประถมมั่งอยู่แบบเด็กยังไม่ถึงมัธยมเนี่ย หนังเหล่านี้เรียกว่าเป็นฝันร้ายในวัยเด็กเลยนะครับ เพราะว่าเช่ามาดูเปิดดูไอ้คิดทำไมมันน่ากลัวขนาดนี้วะเนี่ย มีเรื่องอะไรบ้าง เอาเราไล่ดูกันดูทีละเรื่องดีกว่านะครับ เริ่มจากเรื่องแรกครับ เกรมลิน เกรมลินเนี่ยถึงตอนเนี้ยไม่เซอร์ไพรส์ละ เพราะว่าเกรมลินเนี่ยเป็นหนังที่เรารู้จักกันดีว่ามันมีความสยองขวัญอยู่ในนั้น มันมีปีศาจเป็นหนัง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 น่ากลัวน่ากลัวประหลาดประหลาดอยู่ แต่คุณนึกกลับไปในสมัยที่หนังฉายครับ ตัวอย่างมันมาพร้อมกับโปสเตอร์ใบเนี่ย แล้วก็บอกว่า Cute Creature เราก็เห็นว่ามันมีตัวละครหลักที่ชื่อว่าไอโมกวายครับ โมกวายก็น่ารักแหละครับ ดีไซน์เหมือนตุ๊กตา โอ้โห เป็นขนขนอะไรแบบเนี้ย แต่ มันมีข้อห้ามอยู่ มันมีข้อห้าม เกรมลินมาพร้อมกับข้อห้าม คือห้ามโดนน้ำ ห้ามกินหลังเที่ยงคืน ห้ามโดนแดด ตัวหนังค่อยๆเฉลยครับว่าห้ามโดนน้ำเพราะว่าอะไร ห้ามโดนน้ำเพราะว่ามันจะ multiple มันจะแยกปุ๊บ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 ออกมามีหลายตัว ซึ่งตอนดูเป็นเด็กเนี่ย ผมรู้สึกว่าข้อนี้ไม่ใช่เป็นข้อเสียแม่งเป็นข้อดี เราอยากได้อู้หมอกควายมันดูเจ๋งจะตาย แค่เอาน้ำหยดกูขยายได้ตั้งหลายตัว แล้วก็กลายเป็นแบบว่าเรามีมอกควายเยอะๆ น่าสนใจจะตาย แต่กลับกลายเป็นว่าข้อห้ามข้อที่2ที่ตามมาเนี่ยนำไปสู่ความน่ากลัวครับ เพราะว่าเขาบอกว่าห้ามกินหลังเที่ยงคืน กินหลังเที่ยงคืนแล้วมันจะเป็นยังไง จากขนขนมันกลายเป็นอย่างนี้ฮะ มันกลายเป็นปีศาจเกรมลิน แล้วก็ จริงๆไม่ใช่ว่ามันกินหลังเที่ยงคืนแล้วมันจะนิสัยเลวนะ ไอ้พวกตัวที่มันกลายเป็นปีศาจเนี่ย มันเลวตั้งแต่ต้นแล้ว มันน่ะกินหลังเที่ยงคืนกันตั้งแต่มันเป็นขนขนเหมือนไอ้มกวายแล้ว แต่ว่าไอ้ตัวละครของพระเอกมันไม่ยอมกินผมจำได้เลยไอ้มันจะมีหัวโจกที่เป็นหัวขาวๆอยู่ตรงกลางเนี่ย มันนำทีมเพื่อนมันกินนักเก็ตกันกินกันปากมันเลย แล้วก็ชวนไอ้ตัวพระเอกกินด้วยไอ้นี่มันไม่กินมันก็กลัวๆอยู่แล้วมันก็มาซิเงาะซิแงะบอกคนเลี้ยงที่เป็นพระเอกนะครับบอกว่าดูที่ดูสิไอ้พวกนี้มันกินหลังเที่ยงคืนกันอ่ะ ไอ้ตัวละครพระเอกที่เป็นเจ้าของก็ไม่รู้นะฮะว่ากินแล้วมันจะยังไงเหรอเช้ามาแม่งกลายเป็นงี้ แต่ความที่มันกลายเป็นปีศาจแบบนี้เนี่ยไม่ใช่จุดสูงสุดแห่งความน่ากลัวของเกรมลินครับ จุดความน่ากลัวสูงสุดของเกรมลินเนี่ยมันอยู่ที่ฉาก หายนะในตอนท้าย ตัวเกรมลินที่มันกลายเป็นปีศาจไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็สร้างความวุ่นวายในบ้านครับมีการทำร้ายร่างกายกันดังนั้นสมาชิกในบ้านเนี่ยก็ต้องมีการต่อสู้กับมันผมดูนะยอมรับว่าผมโคตรช็อกเลยเพราะว่าอะไร เพราะมันเอาไอ้บ้านเนี่ยไปใส่ในไมโครเวฟครับ แล้วก็ตัวละครผู้หญิงในเรื่อง ก็หมุน หมุนไมโครเวฟ ไอ้ที่อยู่ในตู้ก็แล้วก็ระเบิดโผล่ออกมาเต็มตู้ไมโครเวฟเลยเป็นเละๆ ผมนึกว่าอันเนี้ยสุดแล้วนะครับ สุดกว่าไมโครเวฟเนี่ยคือแม่งเอาหัวปัดมุดลงไปในที่โถปั่นครับ แล้วผู้หญิงที่แอบอยู่เห็นไหมที่แอบอยู่ตรงเนี้ย เธอก็เอื้อมมือมาแล้วก็กด blender เบอร์อะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วรู้แต่ว่ามัน แล้วมันก็ปั่นไอ้เหี้ยนี่ลงไปเฉยเลยครับน่ากลัวมากกลายเป็นหนึ่งในฝันร้ายของเด็กจากหนังที่มันควรจะน่ารักอย่างเกรมลินครับ เรื่องต่อมาครับปี 1990 หนังเรื่องนี้ชื่อว่า The Witches แม่มด แม่มดหรือว่า The Witches เนี่ยงานต้นฉบับเป็นงานหนังสือของโรอันดาวนะครับใครเคยอ่านงานโรอันดาวเนี่ยจะรู้ว่าโรอันดาวเนี่ย แกเป็นนักเขียนที่เขียนวรรณกรรมเยาวชนครับแกเขียนพวก Charlie and the Chocolate Factory อะไรแบบนั้นแต่ว่างานวรรณกรรมเยาวชนหลายๆเรื่องของโรอันดาวเนี่ยโดยเฉพาะฝั่งของหนังที่มันเป็นหนังแฟนตาซีเนี่ย มันแอบจะมีสยองสยองอยู่ครับมันแอบจะมีน่ากลัวน่ากลัวอยู่ Witches เรื่องนี้ก็เป็นแบบนั้นครับ ในหนังเนี่ย เราดูโดยเราไม่รู้เลยนะครับ ว่าหนังจะพาเราไปไหน เราเห็นว่ามันมีแม่มดมันเสกตัวละครให้กลายเป็นหนูได้แฟนตาซีไง ในหนังมันมีตัวละครที่ชื่อว่า Grand High Witch ครับนี่เขาจะว่าแองเจลิก้าฮิวสตันหรือเปล่า เธอเนี่ย หลอกคนไปชุมนุมกัน นะหลอกคนไปชุมนุมกันแล้วบอกว่าเป็นงานปาร์ตี้ สุดท้ายเนี่ยตัวละคร Grand High Witch เนี่ย มีการถอดหน้ากากครับ ซึ่ง หน้าเธอเนี่ยไม่ใช่หน้าจริง ตัวเธอจริงๆอ่ะอยู่ข้างใน เธอใส่หน้ากากคล้ายๆเป็นหน้ากากหนังมนุษย์อยู่แล้วฉากถอดเนี่ยด้วยความเป็นหนัง 90 นะครับเขาก็ถอดกันแบบเอฟเฟกต์ครับเขาก็ถอดกันแบบลอกหน้าผากเลย ลอกออกมาแล้วก็ กลายเป็นว่า ไม่กลายเป็นอย่างนี้ <laughs> เอฟเฟกต์ยุค 90 เนี่ยมันเป็นเอฟเฟกต์แบบหลอนจับต้องได้ครับ อย่าว่าแต่เด็กเลยครับ ผู้ใหญ่เห็นยังเฮ้อเลย ว่าโอ้ยขนาดนี้เลยเหรอ น่าเกลียดมากครับ น่าเกลียดมาก และเละไปกว่านั้นก็คือมันต้องมีฉากที่แม่มดตายครับแม่มดตายโดนแบบโดนสุดท้ายก็มีการต่อสู้กันแล้วก็ตายไปนะฮะ ตอนตายก็ละลายครับ ละลายแล้วกลายเป็นก้อนเหนียวเหนียวแล้วก็เละลงไปต่อหน้าต่อตาทุกคน กลายเป็นตำนาน The Witches จากปี 1990 ครับ มาที่การ์ตูนบ้างครับ การ์ตูนเรื่องนี้ใครเคยอ่านหนังสือต้นฉบับมาก่อนนะ จะไม่ตกใจ โอ้เป็นนิยายอังกฤษที่เขาเอามาทำเป็นแอนิเมชัน ซึ่งใครเห็นทั้งปกหนังสือหรือว่าปกการ์ตูนปกหนังการ์ตูนเนี่ยปกหนังการ์ตูนอังกฤษเรื่องนี้เนี่ย ผมว่าถ้าไม่เคยรู้มาก่อนเนี่ยไม่มีทางนึกครับว่ามันจะไปจนถึงตรงนั้น ผมกำลังหมายถึงหนังสือเรื่องยุทธการ Watership Down ครับ ยุทธการ Watership Down เนี่ยหนังสือมันดังมากนะครับ เราก็ตอนนั้นเขาโปรโมทว่าเป็น The Lord of the Ring ของกระต่าย ผมก็ไม่ get มันคืออะไรวะ จนเห็นการ์ตูนนะฮะการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยทำในปี 1978 นะครับ หยิบเอางานหนังสือเรื่อง Watership Down เนี่ยมาทำแบบตรงๆเลย ใช่ครับ มันเป็นหนังที่เล่าเรื่องราวของชุมชนกระต่ายจริง ๆ แต่มันไม่ใช่ชุมชนกระต่ายแบบน่ารักผจญภัยคิ้วๆขนปุยๆกันนะครับ ตัวเรื่อง Watership Down เนี่ยมันเล่าเรื่องราวจริงจังเกี่ยวกับสงคราม ความตาย แล้วก็การเอาตัวรอด หลายๆฉากเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการต่อสู้กันของกระต่าย กัดกันหัวขาด กัดกันเลือดสาด แล้วก็แดกกัน โคตรโหดเลยครับ โคตรโหดเลย ใครไม่เคยดูแนะนำให้ไปดูครับ แล้วคุณจะช็อกว่าไอ้เหี้ย Watership Down กระต่ายมันโหดขนาดนี้เลยเหรอ นี่คือ Watership Down ในปี 1978 ครับ มาที่อีกเรื่องครับ อันนี้ไม่ได้มี visual ที่น่ากลัวโหดร้าย แต่ว่าชะตากรรมของตัวละครบางตัวที่เกิดขึ้นในเรื่อง สะเทือนใจและทำให้หลายคนจดจำไปจนวันตาย แล้วณวันนั้นมันทำให้เราซึ่งไม่เคยเจอโคลนดูดนะครับ รู้สึกว่าโคลนดูดแม่งโคตรน่ากลัวเลย ไม่กล้าลงไปในหนองคลองบึงไหนเลย ผมกำลังหมายถึงหนังแฟนตาซีในปี 1984 เรื่อง The Never Ending Story ครับ ผมว่า The Never Ending Story นะจำนวนมากไม่น่าจะได้ดูในโรงหรอก ส่วนใหญ่แล้วจะเห็นโปสเตอร์มันแปะอยู่ในร้านเช่าวิดีโอ แล้วเราก็ตื่นเต้นมากเพราะว่ามันมีไอ้ตัวนี้มังกรนะครับ ไม่ใช่หมา มันอาจจะเหมือนหมาแต่มันคือมังกร แล้วมันก็มีความแฟนตาซีแบบนี้นะครับ เรื่องมันก็ไม่เด็กเท่าไหร่ด้วยนะ เพราะว่า The Never Ending Story เรื่องนี้เนี่ยมีทั้งปรัชญา มีความสูญเสีย มีความสะเทือนใจครับ ฉากที่ผมบอกว่ามันเป็นฉากน่ากลัวเนี่ย เป็นฉากนี้ครับ ไอ้พระเอกเนี่ย มันพาม้าข้ามหนอง และปรากฏว่า ตัวมันน่ะรอดไปได้ แต่ไอ้ม้าสีขาวเนี่ยไม่รอดครับ ม้าเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงแสนรักของมัน ลากผ่าโคลนดูดแล้วมันก็จมลงไปเรื่อยๆจมลงไปเรื่อยๆสุดท้าย มันอารมณ์คล้ายๆเราดูแบมบี้แล้วอยู่ๆแม่แบมบี้โดนยิงตายอย่างนั้นนะครับ ม้าแม่งโดนโคลนดูดไปตายไปเลยตายไปต่อหน้าต่อตาเลย เล่นเอาเด็กยุคนั้นนะ กลัวไอ้แบบหนองคลองบึงที่มันท่าทางมันเป็นโคลนแบบนี้ไปเลยทั้งที่ความจริงแล้วเขาบอกว่าโคลนดูดมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นครับมันมีวิธีการในการเอาชีวิตรอดได้นะ มาที่อีกเรื่องครับยุค 80 เหมือนกันอันนี้เป็นหนังในดวงใจผมปี 1988 ภาษาไทยเราเรียกว่า Roger Rabbit ตูนพิลึกโลกภาษาอังกฤษคือ Who Framed Roger Rabbit ตอนเป็นเด็กนะไม่ get เลย ว่าทำไมหนังมันใช้ชื่อว่า Who Framed Roger Rabbit แปลเป็นไทยคือใครวะใส่ความ Roger Rabbit เราไม่รู้ฮะว่ามันเป็นอย่างนั้นเรารู้อย่างเดียวว่ามันเป็นหนังที่เดี๋ยวจะมีตัวการ์ตูนเยอะๆมีทั้งตัวการ์ตูนดิสนีย์มีทั้งตัวการ์ตูนวอร์เนอร์อยู่ในนั้นเต็มไปหมดเลยแล้วก็ผสมกับคนด้วยช่อง 7เอาเทคนิคในการถ่ายทำเบื้องหลังมาเผยแพร่แล้วโอ้ยน่าตื่นเต้นมากมีการทำแบบฉากซ้อนการ์ตูนเข้าไปแล้วคนจะเจอกับการ์ตูนได้ยังไงอะไรแบบเนี้ย เราตื่นเต้นมาก อย่างที่บอกครับจุดที่ตื่นเต้นที่สุดก็คือการผนึกเอาโลกแอนิเมชันของดิสนีย์แล้วก็ Warner Brothers เอาไว้ในเรื่องเดียวกัน แต่สิ่งที่ เราซึ่งเป็นเด็กในยุคนั้นไม่ทันเตรียมใจก็คือ อันดับแรกครับเรื่องราวของ Who Framed Roger Rabbit เนี่ยมันไม่ค่อยเด็กเท่าไหร่ครับ มันไม่ค่อยเด็กเท่าไหร่ อันเนี้ยใครร่วมยุคด้วยกันเนี่ยผมว่าเข้าใจหัวอกของความเป็นเด็กในยุคนั้นดี เข้าไปดูแล้วดูเหมือนไม่ค่อยรู้เรื่องครับว่ามันทำอะไรอยู่ คือเรื่องของเรื่องใน Roger Rabbit เนี่ยมันคือเรื่องของนักสืบเอกชนครับที่เกลียดการ์ตูน แต่ต้องมาสืบคดีที่ผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยคือไอ้ Roger Rabbit หนังก็เลยกลายเป็นหนังแบบสืบสวนสอบสวนแบบฟิล์มนัวครับซึ่งเราไม่ได้เตรียมใจเอาไว้เลยครับ ประกอบกับ ไอ้ฉากเปิดเผยตัวร้ายของเรื่องอะ ว่าจริงๆมันคืออะไรเนี่ย มันมีฉากที่มันโดนคือ ต้องบอกว่าในหนังเนี่ยมันมีการวางเงื่อนไขสำหรับตัวการ์ตูนนะครับ ว่าตัวการ์ตูนที่อยู่ในโลกจริงเนี่ยมันจะ ไม่สามารถโดนอะไรได้บ้าง และไอ้ผู้ร้ายอ่ะผม spoil นิดนึงก็แล้วกันนะผู้ร้ายมันเป็นตัวการ์ตูนปลอมมามันไม่ใช่คนจริงๆ แล้วจังหวะที่ร่างมนุษย์มันสลายอ่ะโห น่ากลัวมากเลยครับ คืออย่างเละอ่ะ ละลายต่อหน้าต่อตาแล้วก็ตายแบบเขาเรียกว่าตายแบบไม่คาดฝันนะครับเป็นฉากที่ตัวร้ายเปิดเผยตัวจริงแสดงโดยคริสโตเฟอร์ลอยด์นะครับ ตากลายเป็นแบบ <laughs> แล้วก็ผิวหนังละลายอะไรแบบนั้นครับรวมทั้งมีเสียงกรีดร้องเสียงหัวเราะที่ ทำให้หลายๆคนแบบฝังใจไปจนวันตายครับเอามาที่เรื่อง นี้ผมว่าได้ดูกันเยอะ ผมเองผมก็แอบรู้สึกตอนดูครับว่านี่มันอะไรนักหนาวะเนี่ย เริ่มเรื่องนี้ฮะจูมานจิ ตอนดูตัวอย่างจูมานจิเนี่ยตอนนั้นโตพอสมควรละนะมันเป็นแบบหนังผสมมีเกมบอร์ดเกมคนโดนดึงเข้าไปในบอร์ดเกมแล้วตัวละครจากบอร์ดเกมทะลุออกมาจากโลกจริง เราก็ได้เห็นพวกช้างม้าวัวควายนะครับออกมาจากเกมน่ะมีสัตว์ป่าฝูงลิงคลั่งอะไรแบบนี้ออกมา เราตั้งการ์ดไว้ประมาณหนึ่งครับว่าในจูมันจิน่าจะมีความตื่นเต้นใช้คำว่าตื่นเต้นไม่ได้น่ากลัว มีแรดออกมาแล้วมีลิงชั่วๆออกมายิงปืนของตำรวจอะไรแบบนี้นะครับ เรากะพวกเนี้ยเอาไว้ได้ว่าประมาณนี้ประมาณนี้แต่สิ่งที่เรากะไม่ถึงว่ามันถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย คืออีนี่ครับ ขี้แมงมุมน่ากลัวมากครับ มันไม่ได้แค่ จึ๊กจึ๊กจึ๊กอย่างนี้อย่างเดียวนะ แต่มัน เสียบสักคนหนึ่งอะผมจำไม่น่าจะเป็นเด็กในเรื่องอะเสียบแล้วเกือบน่าจะเป็นน้องคริสตินดันนะครับเกือบจะตายน่ะ คือน่ากลัวมาก แล้วก็ยิ่งกว่าแมงมุมก็คือฉากที่ตัวละครของโรบินวิลเลียมส์นะครับไอ้อลันน่ะ ตอนเป็นเด็กที่มันได้เกมจูมันจิมาน่ะแล้วมันก็ จุ่ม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  แล้วมันก็ ทอยลูกเต๋าแล้วมันก็โดนดูดเข้าไปในเกมนะครับ ฉากที่อลันโดนดูดเข้าไปในเกมอ่ะ ชี้น่ากลัวมากนะครับดูเวียดและดูสยองขวัญมากครับดังนั้นจูมานจิก็ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เซอร์ไพรส์แล้วก็กลายเป็นแบบ น่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอวะ อีกเรื่องอันนี้ระดับตำนานเหมือนกัน ปี 1996 หน้าหนังเด็กเลยครับเพราะว่ามีเด็กผู้หญิงยืนอย่างนี้ ยืนยิ้มอยู่ มาทิลดา อันเนี้ยใครไม่รู้จักโรอันดาวจะไม่ทันระวังแต่ใครรู้จักโรอันดาวอีกแล้วเนี่ยจะต้องระวังครับ หนังเรื่องมาทิลดาก็มาจากอันนี้แหละครับหนังสือชุดมาทิลดานักอ่านสุดวิเศษ เป็นหนังครอบครัวครับเป็นหนังครอบครัวชื่อดังเลยแต่ว่า ในเรื่องเนี่ยมีการสอดตัวละครที่มีบรรยากาศของความสยองขวัญเอาไว้ในนั้น ต้องใช้คำว่าสอดเอาไว้อย่างแนบเนียนครับ เรื่องราวของมาทิลดาเนี่ยเขาเล่าเรื่องของเด็กสาวที่ชื่อว่ามาทิลดาเธอเป็นเด็กอัจฉริยะมีพลังจิตแล้วก็รักการอ่านครับ แต่เธอเติบโตมาในครอบครัวที่เห็นแก่ตัวแล้วก็ไม่สนับสนุนในการรักการอ่านของเธอเลย ไปโรงเรียนก็ไปเจอครูโหดร้ายแล้วก็น่ากลัว มาทิลดาก็เลยค่อยๆใช้พลังพิเศษครับเพื่อเปลี่ยนชะตาชีวิตของตัวเองแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่น สำคัญที่สุดก็คืออีครูใหญ่ใจร้ายที่อยู่ในเรื่องครับ โรอันดาวเขียนครูใหญ่ใจร้ายที่อยู่ในเรื่องมาทิลดาเนี่ยให้เธอใจร้ายเป็นพิเศษครับ ชั่วเลยก็ว่าได้ครับเหี้ยเลยก็ได้แหละครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอีครูใหญ่ใจร้ายในเรื่องที่ชื่อว่ามิสทรันบูเนี่ย ทำห้องนี้ไว้ครับ เรียกว่าห้องลงโทษเด็ก น่ากลัวมากครับเป็นห้องแล้วมีตะปูเสียบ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 แล้วมีแก้วแตกอยู่ในนั้น แล้วก็อยู่ในห้องมืดๆที่มาทิลดาไปเจอ คือดูสยองมากนะครับ แต่ หนักไปกว่าห้องลงโทษเด็กเนี่ย คือซีนนี้ครับ เป็นซีนที่เด็กชายที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยชื่อไอ้บรูซ เนี่ย มันไปทำความผิดมานะไปทำความผิดมามันไป คือครูใหญ่ไปเข้าใจว่ามันไปขโมยขนมเค้กมา ผมมันรู้สึกว่าครูใหญ่สงสัยจะดูคู่กรรมมาฮะเพราะว่าวิธีการลงโทษของครูใหญ่เนี่ยคล้ายๆไอ้โกโบริ มึงขโมยมา มึงกินให้หมด นะโกโบริลงโทษ ตาผลตาบัวขโมยน้ำมันเอาน้ำมันกรอก โกโบริลงโทษไอ้ทหารญี่ปุ่นขโมยกล้วยมึงกินกล้วยเข้าไปให้หมด เช่นเดียวกันครับครูใหญ่ลงโทษไอ้บรูซที่ขโมยที่ครูใหญ่หาว่ามันขโมยเค้กเนี่ย ด้วยการบอกว่ามึงแดกเข้าไปทั้งก้อนเลย เราก็เลยได้เห็นฉากที่ไอ้บรูซเนี่ยกล้ำกลืนฝืนทนครับ กินเค้กเข้าไปทั้งก้อน แล้วเขาไม่ได้ถ่ายให้มันเป็นแบบเฮฮาหรือว่าแฟนตาซีนะครับ เขาถ่ายน่ากลัวมากเลยครับเพราะว่าเด็กมันจะตาย มันกินเข้าไปกินเข้าไปนั่นไม่หมดด้วยนะครับนั่นได้แค่ครึ่งเดียวเองนั่นน่ะ แล้วมันก็จะอ้วกออกมาแล้วมันก็ ผะอืดผะอมจริงๆนะครับ กลายเป็นฉากที่ น่ากลัวมากครับในหนังเรื่องมาทิลดาปี 1996 ครับ มาที่เรื่องอันนี้เป็นเรื่องแบบ ตัวเรื่องไม่ได้น่ากลัวแต่ทำไมดูแล้วมัน ขนลุกแปลกๆ <laughs> ผมกำลังหมายถึงงานของคุณโรเบิร์ตเซมาคิสครับปี 2004 ในยุคสมัยที่โรเบิร์ตเซมาคิสกำลังperformance capture เป็นเรื่องแรกแหละครับที่แกใช้เทคนิคนี้ The Polar Express ครับ เห็นรูปเด็กไหมครับใช่ครับ ไอเด็กพวกนี้แหละคือจุดที่ดูน่ากลัว Polar Express เนี่ยจริงๆเนี่ยผู้กำกับเขาตั้งใจทำหนังออกมาให้มันเป็นหนังอบอุ่นเต็มไปด้วยจินตนาการอยากให้ดูแล้วรู้สึกแบบมันคือหนังเด็กนะครับมันคือหนังเด็ก แต่ Visual Effect ที่ทำในเรื่องเนี่ย มันกลับกลายเป็น Visual Effect ที่ยังไม่ตกผลึกและยังไม่สมบูรณ์พอที่จะทำตัวละครมนุษย์ให้ออกมาสมจริงสมจังครับ มันจึงกลายเป็น Visual Effect ที่ฝรั่งเขาเรียกว่า Uncanny Valley Effect Uncanny Valley Effect คือพอเราดูตัวละครพวกนี้นะครับ เราจะรู้สึกไม่สบายใจแปลกๆมันเป็นคนนะมันเป็นคน แต่เราดูแล้วมันเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดูคล้ายๆคนน่ะแต่ไอ้ที่มึงใช่คนหรือเปล่าเนี่ย มันดูเป็นคนแต่เป็นคนที่เราดูแล้วไม่ค่อยสบายใจนะครับ คือตัวละครมันถูกสร้างให้เป็นมนุษย์ที่ดูสมจริงแต่เทคโนโลยีสมัยนั้นน่ะมันไม่สมจริงพอครับทุกอย่างมันก็เลยดูน่ากลัวและสยองขวัญมาก ตาแข็งเป็นหินเลย สีหน้าแข็งทื่อริมฝีปากขยับไม่เข้ากับจังหวะการพูดดูแล้วหลอนๆ เวลายิ้ม ปากมันยิ้มนะแต่ตามันไม่ยิ้ม สีหน้ากับ เสียงกับไดอะล็อกที่พูดแม่งก็ไม่สอดคล้องกัน บางตัวละครน่ะแทนที่จะดูอบอุ่นกับดูเย็นชาแปลกๆครับ อันนึงที่น่าสนใจคือเขาบอกว่า เขาอุตส่าห์ให้ทอมแฮงค์เล่นเป็นหลายๆตัวนะ เล่นเป็นพนักงานรถไฟเป็นผีบนหลังคาเป็นเด็กผู้ชายคือมันดูน่าสนใจแต่บางคนเขาดูแล้วก็รู้สึกว่าแบบ มันดูเวียดๆอ่ะมันดูผีๆแปลกๆอ่ะ ทำให้ The Polar Express เนี่ยแทนที่จะถูกจดจำเป็นหนึ่งในหมุดหมายหรือเป็น milestone สำคัญของโลก Visual Effect กลับกลายเป็นหนังเรื่องนี้ถูกจดจำและกลายเป็นมีมในเรื่องความหลอนแบบไม่ตั้งใจของการสร้างหนังขึ้นมาครับ อันนี้หลอนไม่ตั้งใจมาอีกเรื่องอันนี้หลอนตั้งใจและเป็นหนังเด็กด้วย ผมว่าอันเนี้ยไม่ผิดพลาดแต่คนทำกวนตีน Toy Story ครับ Toy Story เนี่ย ใครได้ดูน่าจะจำได้ว่า ภาคหนึ่งมันมีการใส่ฉากที่ดูหลอนจนแบบ น่ากลัว <laughs> คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันก็ตามที่ทุกคนรู้แหละครับของเล่นไม่ลงรอยกันไอของเล่นใหม่เด็กชอบไอของเล่นเก่าไอวูดดี้เด็กไม่เล่นไม่เห่อแล้วแต่ไอเด็กชอบไอตัวใหม่ตัวเก่าดันหลงทางไปพร้อมกันก็เลยต้องออกผจญภัยไปด้วยกัน สิ่งที่เป็นฉากสยองขวัญของหนังเรื่องนี้เนี่ย มันมาพร้อมกับตัวละครไอซิดครับ ไอซิดเนี่ยเป็นเด็กข้างบ้าน แล้วเป็นจอมทำลายของเล่นไอพวกตัวของเล่นมันจะรู้กันว่าอย่าไปบ้านไอซิดซิดแม่งชอบเอาของเล่นมาเล่นไม่ดีเอามาผูกระเบิดตอนเป็นเด็กผมก็เล่นอย่างนั้นฮะเอามาผูกประทัดมั่งเอามาตัดขาตัดแขนเอามาประดิษฐ์เป็นประหลาดประหลาดบ้าง เรื่องไอซิดทำของเล่นเป็นแบบประหลาดประหลาดหรือว่าเป็นจอมทำลายของเล่นเนี่ยถูกเกริ่นตั้งแต่ต้นเรื่องครับแต่เราไม่ได้เห็นห้องซิดแล้วเราก็ไม่ได้รู้ว่าเอ๊ะตกลงซิดมันทำประมาณไหนนะ จนกระทั่ง ตัวละครเอกนะฮะวูดดี้กับบัสไลท์เยียร์เนี่ยมีโอกาสไปเยือนห้องไอซิด แล้วก็มีน้องโผล่มาฮะน้องแมงมุมภาษาอังกฤษเรียกว่า Spider Baby ก็ออกมา ชี้น่ากลัวมากเลยคือน่ากลัวเลย ตั้งใจให้น่ากลัวเลยแล้วน้อง Spider Baby เนี่ยไม่ได้มาตัวเดียวมีพวกเป็นพวกสิ่งประดิษฐ์ผมเกลียดอีขาตะขอนี่มากเลยคือ มึงเอาสมองที่ไหนคิดเนี่ยซิด <laughs> ดัดแปลงตัวละครที่ออกมาดูเหมือนเป็นสัตว์ประหลาดนะครับแล้วออกมาเป็นกองทัพเลยครับ อันเนี้ยตั้งใจเพราะว่าสุดท้ายแล้วตัวละครพวกเนี้ยถึงจะน่าเกลียดน่ากลัวแต่จิตใจดี เพราะมันช่วยไอ้วูดดี้กับไอ้บัสในการหนีออกมาจากบ้านไอ้ซิดแล้วก็มีการล้างแค้นซิดเบาๆด้วย การออกแบบตัวละครกลุ่มของเล่นของซิดขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นหนึ่งใน ธรรมเนียมที่ Toy Story ทำเรื่อยๆครับ คือนอกจากตัวหนังจะเล่าเรื่องของเล่นชุดของแอนดี้ที่เป็นตัวเอกไปผจญภัยมีของเล่นน่ารักน่ารักแล้วก็สร้างสรรค์หน้าหลายๆตัวน่าสร้างสรรค์แบบเจ๋งๆเนี่ย ในเรื่องมักจะมีการใส่ element บางอย่างที่ดูมีความสยองขวัญในนั้นครับในหลายๆภาค แล้วก็กลายเป็นธรรมเนียมที่เราเห็น Toy Story ทำอะไรแบบนี้อยู่เรื่อยๆครับแอบรู้สึกเหมือนกันนะว่าถ้า Pixar รู้สึกว่าวันไหนแบบตันๆเมื่อไหร่เนี่ยกับการทำหนังที่มันเป็นแบบสร้างโลกในจินตนาการให้เด็กมีจินตนาการแล้วพูดเรื่องชีวิตความหมายของชีวิตอะไรแบบเนี้ยถ้าเขาเบื่อแล้วเนี่ยถ้าเขาหันมาทำการ์ตูนสยองขวัญบ้างเนี่ยผมว่าแม่งรุ่งเหมือนกันนะฮะมันทำฉากสยองขวัญเก่งมากเลยสำหรับPixar Studio นะครับ อ่ะสุดท้ายอันนี้ไม่ใช่หนังเด็กแต่เป็นหนังที่เด็กดูโดยเฉพาะเด็กยุค 80 90 เด็กคนไหนไม่ดูก็บ้าแล้วล่ะครับผมกำลังหมายถึง ขุมทรัพย์สุดขอบฟ้า Indiana Jones ใครเกิดทันใครเป็นแฟนอินดี้รู้เหมือนกันครับว่าหนังอินดี้กับฉากสยองขวัญเป็นของคู่กัน เรานะ โดยเฉพาะผมจะนับ Indiana Jones แค่ 3 ภาคแรกนะ The Raiders of the Lost Ark Temple of Doom and The Last แล้วก็ The Last Crusade 3 ภาคหลักเนี่ยที่เป็นภาคคลาสสิกของ Indiana Jones เนี่ย ทุกคนจะจำได้ครับว่ามันต้องมีจุดจบของตัวละครตัวร้ายที่เป็นจุดจบอันสยดสยอง ไม่ว่าจะเป็นตัวร้ายในภาคแรกที่เปิดหีบแห่งพันธสัญญาออกมาแล้วมีผีบิน ฟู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 แล้วไอ้ที่นั่นหน้าละลายเป็นแบบเหมือนหน้าเป็นพลาสติกแล้วโดนไฟโดนเป็นเทียนแล้วโดนเปลวไฟโดนความร้อนละลายอย่างนั้นนะครับ หรือว่าไอ้ภาค3 The Last Crusade ไอ้กินจอกผิดอัน อีด็อกเตอร์สไนเดอร์หยิบจอกให้แล้วรู้ทั้งรู้ว่าไอ้จอกนี้ไม่ใช่มึงตายแน่แล้วน้าคนนั้นก็กินอักเข้าไปแล้วก็โอ้ ปาฏิหาริย์มาเกิดแล้วแล้วอยู่ๆก็แล้วก็แม่งก็กลายเป็นผีกระดูกไปในบัดดล เอาจริงๆเนี่ยสองฉากนี้ใน Indiana Jones เนี่ยผมว่าพอรับได้ แต่ใน Indiana Jones and the Temple of Doom เนี่ยผมว่าเกินเบอร์ <laughs> มันเกินเบอร์ผมดูในโรงนะผมตกใจมากครับผมรู้สึกแบบไอ้เชี่ยขนาดนี้เลยวะอะไรวะเนี่ย สองจังหวะจังหวะแรกคือฉากอาหารเย็น Indiana Jones and the Temple of Doom เนี่ยพูดเรื่องราวในอินเดียครับอินดี้กับไอชอตราวแล้วก็น้องแล้วก็นางเอก เครื่องบินไปแล้วก็ไปปฏิบัติการกันแล้วก็ไปที่พระราชวังแห่งหนึ่งไปเป็นแขก แล้วเขาก็ชวนกินข้าว ฉากนั้นเป็นฉากตลกครับอินดี้ก็ไปเจรจาธุรกิจในขณะที่ไอชอตราวกับนางเอกเนี่ยก็นั่ง หิวจังเลยอ่ะเดี๋ยวเรากินข้าวกันดีกว่า เขาก็ยกเมนูมาเสิร์ฟแล้วก็มีแขกนั่งเป็นแบบโอ้โหเป็นมหาเศรษฐีนั่งกันฮะล้อมโต๊ะกินข้าวกัน จังหวะแรกเขาก็ยกไอ้นี่มาเสิร์ฟ ผมดูนะผมโคตรหยองเลยตอนเด็กเป็นงูตัวใหญ่ๆเอามาวางบนโต๊ะ แล้วเขาก็กรีดชึบ แล้วแม่งูเอ๋ยก็ คลอดของกินออกมาเป็นลูกงูตัวเล็กๆให้ดูแค่นี้พอดูแล้วจะอ้วกเป็น ออกมาแล้วมีแขกบางคนในโต๊ะกินด้วย ยังไม่จบครับ ไอ้สองคนกินไม่ได้ก็เอ้ยมาแล้วมาแล้วเมนูใหม่มาซุปซุปซุป ช็อตราวกับนางเอกครับช็อตราวนี่คือคีคุยควานนะ <laughs> ชีคุยควาน ก็ซุปมาแล้วซุปมาแล้วก็คนซุปปุ๊บแม่งลอยขึ้นมาเป็นลูกตา จะอ้วก จนมาถึงสุดท้ายนะครับพอแขกคนนึงบอกว่าโอ้ dessert ของหวานมาของหวานมาเป็น monkey brain แค่นี้ก็จะอ้วกแล้วครับ แค่นี้ก็จะอ้วกแล้ว แต่นั่นเป็นแค่น้ำจิ้ม appetizer ของหนัง Indiana Jones and the Temple of Doom ไอของจริงเนี่ย มันอยู่หลังจากฉากที่อินดี้กับนางเอกเนี่ย ไม่ได้กินอาหารเย็นครับ แล้วเขาก็ไปแบบว่าเป็นโรแมนติกกันกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กเนี่ยแล้วก็ไปเจอประตูกลแล้วก็เปิดแล้วก็มุดประตูกลเข้าไปแล้วไปพบว่าภายใต้พระราชวังที่พวกเขาอยู่เนี่ย มันมีการทำพิธีอยู่ได้ยินเสียงคนคาลีมาคาลีมาคาลีมากันอินดี้ก็ไปแอบดูกันนางเอกแอบดูกัน สิ่งที่เห็นก็คือเขาเห็นประรำพิธีอยู่ครับ แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในกรง มีหมอผีผู้ทำพิธีใส่หมวกเหมือนหมวกเขาควายอยู่ยืนอยู่แล้ว คนจำนวนมากเหมือนแรงงานคาลีมาคาลีมากัน แล้วไอ้ ผู้ชายที่อยู่ในกรงแขวนไอ้นี่แขวนดอกไม้ก็ลงมาข้างหน้า แล้วน้าก็คาลีมาคาลีมาแล้วมือจกเข้าไปในหัวใจเลยครับ ล้วงเข้าไปเห็นเลย ผมดูอยู่นะผมไอ้เหี้ยขนาดนี้เลยวะ แล้วก็ฟักหัวใจออกมาเป็นแบบเหมือน Mortal Kombat อย่างนั้นนะครับ แล้วก็หย่อนไอ้นั่นน่ะลงไปในลาวาแล้วหัวใจก็ลุกไหม้ขึ้นเป็นไฟ อันนี้แหละครับที่ผมบอกว่ามันเกินเบอร์เกินไป ซึ่งฉากบูชายัญใน Indiana Jones and the Temple of Doom เนี่ยกลายเป็นฉากที่ส่งผลต่อการจัดเรทของอเมริกาครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเห็นฟักล้วงหัวใจกันขนาดนี้นะหนัง PG-13 นะครับคือต่ำกว่า 13 ควรได้รับการแนะนำ พอหลังจากต่ำกว่า 13 ควรได้รับการแนะนำเนี่ย เขาบอกว่า เราปรับดีกว่านะ อ๋อตอนนั้นเป็น PG เอาใหม่เอาใหม่ตอนนั้นหนังอ่ะได้ PG ก็คือถ้าเด็กก็ให้ผู้ใหญ่แนะนำแล้วกันเนี่ย เขาเลยออก PG-13 ขึ้นมาอีกเรทนึงให้มันไม่ถึงเรท R แต่ PG ไม่ได้ <laughs> คือตอนนั้นมันมีแค่ PG อธิบายใหม่นะ คือตอนนั้นมันมีแค่เรท PG แล้วเขารู้สึกว่าไอ้ควักหัวใจกันขนาดนี้เนี่ย PG ไม่ได้ แต่ไปถึงเรท R ไหมก็ไม่ใช่ Indiana Jones and the Temple of Doom น่ะจึงทำให้สมาคมเนี่ยมีการออกเรทใหม่ครับ เป็น PG 13 มาคั่นระหว่าง PG กับเรท R เพื่อให้เป็นเรทที่ต่ำกว่า 13 ต้องได้รับคำแนะนำครับ และนั่นก็คือทั้ง 10 เรื่องนะครับ กับฝันร้ายในวัยเด็กของหนังที่ควรจะเด็ก แต่พอไปดูแล้วแม่งไม่เด็กสักเท่าไหร่นะครับ ที่จัดมาให้ได้ดูกันในวันนี้กับผมจีน Viewfinder ครับ